สวัสดีครับมหาเชฟ Channel วันนี้นะครับ
ถ่ายวิดีโอ
จะมา
รูปภาพ
พาชมมาทำ วิธีการทำลาบเหนียวปลาตองกรายนะครับ
ถ่าย
ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับ ปลาตองในวันนี้นะครับ ใช้แบบสูตรต้นตำรับของอีสานนะครับ
เอาได้
ไปหาอยู่หากินตามวิถีคนอีสานบ้านเรานะครับ ได้มาแล้วเราก็ขอดเกล็ดก่อนนะครับ ขอดเกล็ด เราขูดเอาแต่เนื้อนะครับ สำหรับสูตรนี้ คล้ายๆกันกับ การทำลูกชิ้นนะครับ
สมมุติว่าถอดเกล็ดออกเบิดแล้ว
สำหรับสูตรนี้ผมใช้วิธีการทำสุกนะครับ แต่เป็นลาบเหนียวปลาตอง
เฮ็ดให้เจ้าเบิ่ง ปั๊บ
ปลานี้ก็
โต
ไปได้มาในการ ตึกแหหว่านแหตามอีสานบ้านเฮาล่ะครับ
ล่าง
ขอดเกล็ด
ล้างออก
ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ ค่อนข้างจะตัวเล็กนะครับ เพราะว่า หาอยู่หากินตามบ้านเรา มันค่อนข้างจะ หายากพอสมควรนะครับ
เอาแต่เนื้อครับ
ถ้าซื้อนี่ก็จะเลือกเอาที่ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ
บ่ต้องก็ได้
นี่ครับ
ขูดเอาเนื้อครับ
ลอก ขูดเอาแต่เนื้อออกนะครับ
นี่เนื้อครับ ว่าไปขูดเอาครับ
บางคนก็จะ
ได้แต่เนื้อ
สับไปหมดนะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับ
มาใส่
เพราะว่าก้างเยอะนะครับปลาตอง ถ้ามีเครื่องปั่นก็ยิ่งดีครับ
ปั๊บ เบิดเนื้อ
ปั่นแล้วค่อยไปลาบมันจะมันจะไม่ได้อรรถรสนะครับ
ใส่ ไหนเน่าๆ
เน้นวิธีการทำ แฮนด์เมดครับทำมือเลยครับ
สองหางก่อนนะครับ ปึ๊บ
นี่นะครับ เนื้อปลาตองนี่ก็จะ สวยๆเนี่ยเราได้เนื้อมาแล้วนะครับ ตามที่ต้องการเยอะพอสมควรก็จะมาสับ สับเพื่อที่จะให้ก้างมันละเอียดไปด้วยนะครับ ก้างที่มันติดมากับเนื้อนะครับ สับให้ขาดดังชับๆๆเลยครับ สับอย่างดีครับ เวลากินนี่มันจะไม่ได้ติดคอนะครับ พวกเศษก้างทั้งหลายนะครับ สับเสร็จแล้วก็พักปลาตองไว้แล้วก็มาเตรียมเครื่องนะครับ ใบมะกรูดครับ ก็จะใส่ไปด้วยครับ ซอยเล็กให้มันเล็กที่สุดนะครับ ใบมะกรูด ซอยเหมือนใส่พะแนงเลยนะครับ เล็กเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ใบมะกรูด แล้วก็มีข่านะครับ ข่าจะใส่ไปด้วยนะครับ เวลาลาบปลาลาบอะไรใส่ข่าไปด้วยเพิ่มอรรถรสความหอมเข้าไปนะครับ ข่าก็หั่นชิ้นเล็กๆนะครับ สับละเอียดยิ่งดีครับ อันนี้ซอยละเอียดแล้วนะครับ ก็พักไว้เหมือนกันครับ ทีนี้เราก็มาเตรียมข่านะครับ ผมจะตำเครื่องเลยนะครับ ข่าที่เราสับละเอียดนั้น ก็จะมาตำกับหอมแดงกับกระเทียมไปเลยนะครับ เพื่อจะได้หอมครับ ตำให้ละเอียดไปเลยครับ เตรียมพวกหอมซอยอะไรต่างๆ ให้เสร็จสรรพเรียบร้อย เพื่อจะได้ปรุงจะง่ายนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราต้มน้ำสุกนะครับ น้ำธรรมดาครับ ใส่ปลาร้าครับ เพื่ออรรถรสในความนัวครับ เอาไว้หยอด เวลาเราทำให้ปลาตองมันเหนียวนะครับ หยอดนี่เพื่อจะให้มันสุกนะครับ เพราะน้ำต้มนี่มันจะสัมผัสกับเนื้อปลาแล้วมันจะสุกนะครับ เตรียมแล้วก็ใส่โคกนะครับ ลาบแล้วก็คึงใส่โคกอย่างนี้นะครับ ตามตำรับของอีสานขนานแท้นะครับพี่น้อง คึงไปเรื่อยๆจนมันเหนียวนะครับ ถ้าใครกินดิบยิ่งอร่อยแล้วครับ มันจะเหนียวดีนะครับ ถ้าใครไม่กินดิบก็ทำสุกครับ ก็ใส่น้ำต้มเนี่ยครับ น้ำต้มน้ำปลาร้านะครับ ค่อยๆหยอดอย่าไปหยอดทีเดียวนะครับ ไม่งั้นมันจะทำให้เป็นป่นไปนะครับ มันจะไม่เหนียวครับ ค่อยหยอดแล้วก็คนคนคนจนเนื้อเนี่ยเหนียวตุ้ยตุ้ยครับ เอาข้าวคุยจ้ำ อื้อหือ ติดน้ำลายไหลเลยครับ นี่ครับ ค่อยๆหยอดแล้วก็คนๆไปเรื่อยๆนะครับ หยอดแล้วคนไปเรื่อยๆ จนมันเข้ากันดีเลยนะครับ เนี่ยเราก็คึงไปเรื่อยๆครับ ให้มันเหนียวตุ้ยๆเลย ไม่ต้องรีบนะครับ เติมน้ำเข้าไปค่อยๆหยอดน้ำนะครับ ไม่งั้นจะไม่เหนียวครับ เนี่ย ก็หยอดไปเรื่อยสำหรับลาบปลาตองนี่นะครับ ทำกินทั้งสุกทั้งดิบได้ครับ ถ้าใครชอบดิบจะอร่อยมากนะครับ ถ้ากินดิบนี่อร่อยมากเลยปลาตอง แต่ถ้าสุกนี่ก็อร่อยอีกแบบนึงครับ สำหรับคนที่ไม่ทานดิบ อ้าวหยอดไปเรื่อยๆครับ หยอดนิดหยอดหน่อยนะครับ แล้วมันก็จะสำเร็จ เนี่ยครับเริ่มจะได้ที่แล้วนะครับดูเนื้อนะครับมันก็จะเนียนละเอียด ผมจะใช้ขั้นตอนในการหยอดเร็วนะครับอื้อหือเร่งฝีมือไม้ลายมือนะครับปั่นหยอดไปเรื่อยๆจนมันเข้ากันดีๆเมื่อเนื้อเนียนดีแล้วครับดูสีเนื้อเลยครับ แต่ยังเพิ่มความเหนียวก็ปรุงรสด้วยพริกป่นครับ ตามความเผ็ด ผมใช้อย่างละช้อนโต๊ะเลยนะครับ พริกป่นข้าวคั่วแล้วก็ขาดไม่ได้ผงนัวครับ แล้วก็หอมรวมครับ พอหยอดน้ำปลาไป สูตรนี้ก็คือปริมาณเท่ากันเลยนะครับ น้ำมะนาวก็ จะบีบใส่ก็ได้นะครับ แต่สำหรับใครไม่ใส่มะนาวก็อยากให้มันนัวก็นี่นะครับ แต่สำหรับผมไม่กินเปรี้ยวนะครับถ้าลาบปลาอย่างเงี้ย กินความนัวไปอีกครับนี่ครับ คนคนคนให้เข้ากันนะเพิ่มยังเพิ่มความเหนียวครับ แล้วก็ลาบปลาตองกรายสูตรเหนียวตุ้ยตุ้ย ข้าวเหนียวคุ้ย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับพี่น้อง เชิญแซ่บๆด้วยกันเลยครับ สูตรนี้ครับสูตรอีสานขนานแท้ครับพี่น้อง เอามาค้ำเขาใหญ่ๆคุยตุยพร้อมกันครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ออกไปติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ